เบาๆสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับประจำวันศุกร์ที่ 12 นะครับ 12 นะครับ68นะครับธันวาคม 68นี่แหละเสียงเจ้าแช่วมาอีกแล้วทางช่องทางอบ่าวชาวสวนนะครับวันนี้เนาะอ่ะก่อนอื่นอบ่าวขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะโอ้โหวันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับสำหรับวันนี้ฝนตกตอนเช้านะฝนตกปรอยๆขณะบันทึกเสียงในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่ะสำหรับแนวทางก็คัดเน้นคือเก่าสำหรับแนวทางวันนี้ซึ่งเป็นแนวทางสถิติผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากออบาทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางผมเนาะวันนี้ผมจุดธูปมงคลปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับวันนี้ถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมไปขอพรเพื่อท้าวเวสสุวรรณโนหนุนโชคหนุนดวงแล้วก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางถ้าเกิดที่ชอบก็นะครับ ไปติดตามรับชมอ่ะมาดูสรุปผลเมื่อวานกันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับ แนวทางฮานอยสถิติผมนะครับซึ่งเป็นมัดรวมน้ำวันผมเป็น0กับ9 9กับ0และสำหรับในตัวเด่นเมื่อวานนี้มาสินะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เทียบเคียงซีน้อยนะครับมีน้อยกิจน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ เทียบเคียงซีน้อยเนาะ น้อยกิจนะ พิเศษเนาะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะเทียบเคียงสีน้อยนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรเมื่อวานน้อยกิจนะ72394นะ723นะครับ94นะครับน้อยกิจและ พิเศษ10765เนาะ10765พิเศษนะปกติ66889เนาะ66889 VP 20281เนาะ20281นะครับสำหรับ VP เมื่อวานนะครับผมนะเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ0กับ9 9กับ0เมื่อวานนะครับเทียบเคียงซีน้อยเนาะน้อยกิจและพิเศษปกติแล้วก็ VP ฝั่งนี้มีเด่นตารางนะครับสำหรับฝั่งนี้เนาะมีเด่นตารางด้วยนะครับอากาชาติเมื่อวานนะครับ724 94นะมีไหม94ก็ลงไม่ถึงจะไปเข้าตารางนะ94เข้าชุดนี้ตารางนะ724ไม่มีนะครับผมเนาะนะครับนะครับ นี่คือกาชาตินะไปเข้าตารางแล้วก็ น้อยกิจ723 94อีกนะครับ94มา2รอบนะเมื่อวานนะครับ เข้าตารางอีกนะอันนี้คือตารางนะมาชิก723ไม่มีนะครับผมเนาะนะครับ0กับ9เนาะ พิเศษนะครับ10765โอ้โหไปเข้าตารางอีกนะครับ07นะ นะครับเข้าตารางนะไปไม่ถึง07 65มีไหม64นะครับอันนี้95ไม่กระดกหัวเนาะไม่มีนะครับผม ปกตินะ668 989 668 668มีไหม68นะครับเน้น96 68มีไหมไม่มี89มีไหม89ก็ไม่มีนะครับกระดกหัวก็ไม่ได้นะครับสำหรับเมื่อวาน9ลง68ไม่ลง แล้วก็ VP นะครับ20281เนาะนะครับ202มีไหม02 R 02มาชุดนี้นะครับผม02มาชุดนี้นะครับ ตารางไม่ลง0 R สำหรับเมื่อวานนะสำหรับ02เนาะ อันนี้คือกาชาดหมดเลยกาชาดกับนอนกิจนะ ครับสลับ94นะครับผมจะเข้าตาราง02นะ VIP เนาะนอกนั้นก็เด่นลงเด่น อันนี้07เนาะ07ไปเข้าตาราง94 07เข้าตารางเนาะนะพิเศษนะ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะครับผม ก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อนะครับซึ่งเป็นแนวทางสถิติผมนะฝั่งนี้เลยมาชิกที่ชอบแคปไว้จดไว้ทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางเนาะนะครับ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนเด้อนะครับไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับให้ดูที่ตัวเลขนะครับสำหรับทางผมก็ คัดแล้วสำหรับวันนี้เนาะนะครับฮานอยสถิติวันนี้นะสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นที่เก่าเนาะสำหรับ แนวทางนะครับผมนะครับวันนี้มีลาวพัฒนาแล้วก็มีแนวทางในทูปปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะสำหรับวันนี้เนาะนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับ มาดูในตัวเด่นเลยนะครับสำหรับฮานอยสถิติวันนี้เนาะนะครับ ฮานอยสถิตินะ ฮานอย สถิติเนาะวันที่12ครับ12นะครับ68นะวันนี้นะครับผมนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะ ขอให้สูตรเดินดีเด้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายเด้อสำหรับทางรัฐบาลไทย มาดูในตัวเด่นนะครับเมจิไม่ออกนะเด่นเมจิ ในตัวเด่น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  เด่นนี่นะวันนี้นะครับ6กับ7นะครับผมเด่น6กับ7 7กับ6นะในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่เลยมาสินะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสำหรับ ซ้ายออกกำลังกายนะครับแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น6นะ60 61 62นะทุกๆตัวเลขถือว่าคัดแล้วนะครับ73 74แล้วก็75นะเบิ้ลนะ66 77สำหรับนะครับเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้นะเบิ้ลนะมาชิกนะครับผม หยิบปากกาสีแดงก่อนนะครับเดี๋ยวมาเน้นในตัวเน้นเนาะ นะครับมาดูในตัวเน้นกันนะครับผมเนาะเด่น6นะมี60 61 62ผมเน้นนะครับ6116นะครับแล้วก็ระวังกระดกหัวหน่อยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดในมาชิกทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเด่นเขตอ่ะ73 74 75ผมเน้นนะครับ75 57เนาะนะครับสลับเด่น7ในมาชิกนะครับนะครับไปชอบไหมตรงใจไหมแคปเลยนะครับเบิ้ลก็66กับ77นะสลับในทางเบิ้ลนะครับสลับไซส์กระดกหัวดูแล้วกันนะครับผมอ่ะแคปเลยนะสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ6 7 3นะแล้วก็4 6 1เนาะแล้วก็2 7 5นะในชุด3ที่นั่งก็3ชุดคือเก่านะครับฝั่งนี้มีเด่นตารางเนี่ยมาเช็คสลับฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะครับ มาดูเด่นตารางเลย เด่นตารางมีตัวไหนมั่งนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับ94นะ แล้วก็0770นะครับสำหรับเมื่อวานเนาะ มาดูเด่นตาราง เด่นตารางวันนี้นะครับผม มี1นะ มี6นะครับผมแล้วก็ มี5นะแล้วก็มี7แล้วก็มี2นะครับสำหรับเด่นตารางวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิติผมทางช่องทางนะครับเอาเบาเลขเด็ดนี่แหละนะครับประจำวัน ศุกร์ที่12นะครับธันวาคม68เนาะนะครับคาดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะปกติ7กับ6นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่นะ60 61 62นะครับ73 74แล้วก็75ผมเน้น61กับ75นะสลับในตัวนี้บางที ต้องระวังด้วยนะครับบางที เดินทางไปและเดินทางกลับในที่มาชิกนะมาสลับสายกระโดดหัวดูแล้วกันนะครับสลับ69เนาะนะครับก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับผม66กับ77สลับทางเบิ้ลไว้นะครับผมเนาะนะครับอ่ะแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับผมจะให้ระวังเบิ้ลไว้อยู่นะครับสามตัวเด่นก็มี673 461แล้วก็275อันนี้คือ3ที่นั่งเนาะตารางมี6มี1มี5มี2มี7ตารางชอบตารางแคปตารางชอบในชุดจับคู่เด่นแคปจับคู่เด่นสามนั่งแคปสามนั่งวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายวันนี้คือคัดแล้วนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้ประมาณ2 5 3นะครับสำหรับวันนี้เป็นมัดรวมนะครับผมอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันทุกๆแนวทางทุกๆช่องทางถือว่าคัดหมดนะครับสำหรับ ตรงแนวทางในสมาชิก แล้วก็วันนี้ยังไงขอให้เดินดีทุกๆทั้ง ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยแล้วก็มีทางทูปมงคลปู่เวสสุวรรณโนด้วยสำหรับฝั่งนี้นะครับผมเนาะอ่ะนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับไว้เจอผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ